ห้าปีตอนนี้ก็ประมาณสามสิบสี่
ครับได้ ครับประมาณนั้นประมาณนั้นแหละผมไม่แก่ ได้นะไฟได้อยู่นะ
ได้ครับ
คนแชร์ไปเยอะนะ ก็ถามอยู่อมรินทร์ทำไมมาช้าจังทุกทีต้องมาก่อนเลย
ติดติดอีกเคสหนึ่งพอดี
อ๋อทุกทีอมรินทร์จะมาก่อนเลย อ๋อนี่เพจเขาแชร์ไปเหรอ
ตัวเพจครับได้ครับจริงๆก็เพจอื่นๆนะดึงอ่ะเดี๋ยวนี้ดึงไปแล้ว
อ้าวได้ อ๋อเข้าใจแล้วเอาไปทำเสียหายอะไรต่างๆนะอ่าได้ได้ได้
อะไรประมาณนั้นอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าคือมันแต่ที่ตอนนั้นมันพูดไปว่าไม่มีอะไรหรอก
นะครับไม่เป็น
เพจเพจเพจตัวเองมันจะไม่ไม่ค่อยเป็นปัญหา
ใช่ใช่ใช่ ขอดูมุมแป๊บ เอาเอานี้
ไหล
โอเคครับผม ฝากดูนั่นให้ผมหน่อยก็ได้
อ่ะแบงค์บนเลย
<laughs> วนได้นะ นิดนึง
ครับ
มามาบ่อยๆได้อะไรว่า ออกรายการแล้วสบายแล้ว โอเคนะ
อ๋อตอนนั้นไม่อยากเป็นข่าว
ตอนนั้นผมไม่อยากเป็นข่าวว่าผมติดที่ว่าผมรับราชการอยู่ไงผมถึงแบบไม่แบบอยากอยู่เงียบๆไง เพราะผมใช้เวลาว่างในการทำไงตอนนี้ผมโอเคแล้วก็ต้อนรับนักข่าวได้ทุกช่องสบายแล้ว
ไม่พร้อมครับ
อ่ะพร้อมนะ
ครับ ครับอาจารย์ครับเป็นเป็นไงบ้างฮะแต่ที่ตอนนั้นเป็นเป็นข่าวไปตอนนี้ตอนนั้นมันทำให้ผลกระทบไหมเพราะว่าเพิ่งทราบเหมือนกันว่ารับราชการทหาร
อ๋อถามว่ากระทบไหมมันมันก็ถามว่าเป็นเป็นข้อดีของผมดีกว่าที่ว่าผมกำลังตัดสินใจว่าผมจะ ลาออกหรือไม่ลาออกไงมันก็ทำให้ผมตัดสินใจง่ายไงผมก็มันอาจจะเป็นโชคชะตา ที่ว่าเป็นข่าวกับพระทำให้ผมดังขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเลือกแล้วว่าผมจะรับราชการต่อไปหรือว่าผมจะเลือกมาทำตรงนี้แบบเต็มตัวเพราะเมื่อก่อนเนี้ยผมจะใช้เวลาว่างในการทำเท่านั้นคือผมใช้เฉพาะวันเสาร์ไงวันที่ผมหยุดผมไม่เคยเบียดเบียนวันราชการเนี่ยแล้วก็ปิดตัวมาตลอดปิดตัวเองมาตลอดว่าผมทำไร่ทำสวนไม่เคยเอายศถาบรรดาศักดิ์มาอวดเบ่ง ไม่เคยเลย
ตอนนั้นก็เป็นข่าวมันมีผลกระทบไหมตอนนั้นที่หัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา
ก็มีครับมีเรียกเข้าไปตีเตียน เรียกเข้าไปว่าอาจจะไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรต่างๆก็ให้ผมเลือกอยู่สองทางคือเอาดีทางรับราชการต่อไปแล้วก็ให้หยุดทางนี้แต่ผมก็ขอตัดสินใจเลือกที่ว่าผมอยู่กับลูกศิษย์ผมดีกว่า
หยุด
อืม
อืมโอผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนเองแล้วก็ตัดสินใจวันนั้นเลยไหมครับว่าว่าให้ว่าต้องว่าจะหยุดราชการ
คือคือถามว่าตัดสินใจเลยไหมก็วันนั้นเสร็จปั๊บข่าวเนี่ยออกมาดีมากนะข่าวผมออกมาดีเลยนะข่าวว่าโอเคผมขอบคุณที่นำเสนอข่าวที่ดีมากแต่มันอาจจะแบบมันมีรายลับนะเป็นกลุ่มไลน์อะไรต่างๆเขาแหละว่าเฮ้ยผมรับราชการอยู่นะมันอาจจะดูไม่เหมาะสมก็เลยเรียกไปติเตียนประมาณนั้นว่าเฮ้ยไม่เหมาะสมให้เลือกอะไรต่างๆผมก็เลยเลือกตัดสินใจง่ายๆเลยว่าผมขอยุติ อาชีพรับราชการทหาร แล้วก็ขอเลือกสายนี้ โดยตรงเลย
ก็คือเพิ่งเซ็นออกวันที่หนึ่งมีนา
หนึ่งมีนาเนี่ยครับคือผมออกทำเรื่องออกคือผมทำเรื่องออกมาตั้งแต่มีข่าวแล้วแต่ผมโดนตั้งคณะกรรมการสอบสวน ว่าผมผิดทางวินัยไหมอะไรไหมก็มีการลงโทษทางวินัยไปแล้วอะไรต่างๆเรียบร้อยจน ผมก็ได้เขียนหนังสือลาออกแล้วก็มีผลวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี้ครับ
อืมมันสบายใจขึ้นไหมหรือมันโล่ง
โอ้สบายมากเลยสบายคือมันมันมันสบายที่ว่าเราได้มาเต็มตัวไงไม่งั้นผมก็แบบเฮ้ยนักข่าวมาผมก็ไม่กล้าต้อนรับไงผมกลัวไงแต่ตอนนี้โอเคนักข่าวมาผมต้อนรับเต็มที่แล้วโอเคผมคือขุนกวี ศรีสยามจริงๆแล้ว
อืมอย่างวิชานี้มันเป็นเรียนมันมายังไงฮะ
ตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าคือจุดมุ่งหมายผมผม มีไอดอลเป็นขุนแผนสันสถานขุนแผนคือทหารผมก็ต้องการที่ว่าเรียนวิชาอาคมมาเพราะว่าผมจบมาผมอยู่ชายแดนเลยนะอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่จังหวัดนราธิวาส ผมก็ต้องมีทางนี้ไว้บ้างแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมอะไรต่างๆก็ว่านไปก็เรียนจากคนเฒ่าคนแก่เท่านี้เพื่อป้องกันตัวนะ
เป็นเรียนจากคนเฒ่าคนแก่ในแบบชุมชน
ชุมชนนี่แหละครับเนี่ยทั้งนั้นเลยแถวนี้นะครับผมนะ
แล้วมันกลายมาเป็น
ครูบาอาจารย์
สำเอ่อเขาเรียกว่าเรียกเรียกเป็นสำนักได้ไหม
สำนักวิมานอสูร
เออมันมันมันกลายมาเป็นอย่างนี้ได้ไง
คือมันกลายตอนแรกผมก็กะจะทำเล่นๆจริงนะผมกะทำแบบเล่นๆคือเมื่อก่อนเนี่ยผมรับราชการ มาราชการที่กรุงเทพมหานครอ่าเป็นหัวหน้าชุดแล้วกันหัวหน้าชุดตอนที่ว่าช่วงร้อยรสอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเนี้ยมันมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์แล้วมันใกล้ที่กรุงเทพมหานครด้วยไงผมก็ลองลองดูเล่นๆเผื่อจะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยผมบ้างที่สามารถที่จะใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาเนี่ยช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีเงินที่พึ่งคนจนน้อยง่าย คนจนเวลาบางทีเนี่ยไปที่ไหนปั๊บเนี่ยมักจะไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีคือเอาง่ายตัวรีบอะมาหาผมมาเลยผมยินดีช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องเรียกร้องเงินทองอะไร
มันเริ่มมันเริ่มมันเป็นรูปเป็นร่างแบบสำนักเนี้ยตั้งแต่ตอนไหน
รูป รูปเป็นเริ่มเป็นร่างคือผมเหมือนกับให้คำสัตย์อะกับคือคือตอนแรกผมไม่รู้ตัวเองเลยว่าเฮ้ยผมต้องบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยคือครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย ทีนี้จนมีอาจารย์ผมคนนึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาทางนี้ถ้าเกิดเราบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโนควบคู่กันไปด้วยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยโอเคนะกว่าเดิมผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายผมก็เรียนพระเวทอะไรต่างๆผมก็ไม่เชื่อมันจะจริงหรือเปล่าคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องบูชาท้าวเวสไม่เฟี้ยวเลยไม่เท่เลยแต่เมื่อเวลาผมก็เลยยืนหน้ามองฟ้าว่าอ่ะอย่างนั้นถ้าเกิดองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ท่านให้ผมมาทางนี้ก็ขอให้ผมมีชื่อเสียงแล้วผมดังแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะจนลูกศิษย์เยอะมากมายผมก็เลยต้องตัดสินใจในการสร้างสำนัก ขึ้นมาเพราะว่าผมก็คงจะใช้สถานที่วัดแบบเดิมไม่ได้เพราะก่อนนี้ผมใช้สถานที่วัดทำพิธี
อืม แล้วกลายเป็นสำนักเนี้ยจริงจังเมื่อปีไหนจำได้ไหมครับ
ปีเดียวแล้ว
อ๋อปีที่แล้วเองเหรอ
เพิ่งวันปีเดียวที่เป็นจริงจังที่สร้างเพิ่งสร้างเสร็จนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ผมสร้างมาสามปีแต่นี้เพิ่งจะเสร็จประมาณหนึ่งปีเนี่ย
อ๋อแสดงว่าตอนที่เป็นข่าวเขาแล้วคือยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่เสร็จแบบ
คือคือคือคนที่เป็นข่าวครั้งที่แล้วตอนที่ว่าข่าวอัมรินทร์ครั้งแรกเลยที่ว่าไทยรัฐเอาไปออกคือ
หกสี่
ช่องช่องช่องลับหกสี่ก็เริ่มเป็นสำนักแล้วหกสี่ไปแล้วอ่าใช่ แต่ผมทำมาประมาณสี่ปีอะเข้าปีที่สี่แล้วอะนะ
เริ่มเป็นรูปเป็นนี่เริ่มเสร็จตอนนี้ที่
ใช่ใช่เพิ่งจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนั่นแหละ
อืม อย่างปกติเรียนมาป้องกันตัวแล้วมันมันมันมาถึงการไล่ผีไล่ของไล่คุณไสยยังไงบ้าง
ไล่ผีไล่ของก็เป็นใสมันก็คือการใช้จิตในการไล่จิตที่เราต้องการที่จะไล่ผีวิญญาณตัวนั้นน่ะซึ่งวิชาไล่ผีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ร่ำเรียนมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวผมอ่ะเหมือนกับว่าเป็นมีสายยานหรือเป็นเรียกครูบาอาจารย์ก็เป็นสายยักษ์อยู่แล้วอ่ะ ซึ่งยักษ์เนี่ยก็มีหน้าที่ขับไล่ภูตผีปีศาจอยู่แล้วไงมันก็ทำให้มันเข้ากันพอดีกับวิชาที่เรียนมา
อืม ครับ มีพระสงฆ์มาหาบ่อย
เยอะ
คือพระเนี่ยก็คือหมายถึงว่าบางคนน่ะอย่างที่อย่างที่เคยถามไปแล้วหรืออะไรบอกพระส่วนใหญ่ก็น่าจะสวดมนต์หรือว่าแผ่เมตตามันจะช่วยไหม
ไม่ช่วยอะ เอาจริงตราบใดถ้าเกิดบางทีจังหวะแบบเวรกรรมเรื่องต่างๆเนี่ยเหมือนหลวงปู่แหวนนะที่ผมบอกอ่ะอย่างที่ออกไทยรัฐมาหลวงปู่แหวนยังโดนผีเข้าเลยตอนที่ท่านบวชใหม่ๆนะที่ยังแบบยังไม่ได้เป็นพระอริยสงฆ์อ่ะที่เริ่มบวชใหม่ๆที่เดินที่โดนกับหลวงปู่ตื้อที่โดนผีจะจับทำเมียนะผีป่าเนี่ยที่เดินในป่ากันนะที่ไล่ผีเอา ดินไหลหัวอะไรต่างๆร้อนเพื่อไล่ผีจะออกไม่ออกอะไรต่างๆนะก็เข้าได้นะหรือแม้กระทั่งพุทธประวัติก็มีว่าพระถูกผีเข้า
อืมทีนี้เนี่ยพวกผีคุณไสยเข้าพระคือเขาช่วยช่วยตัวเองไม่ได้
ไม่ได้หรอกครับเอาจริงๆเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติหมอทำไมหมอที่เรียนเป็นหมอนะถ้าเกิดตัวเองจะผ่าตัดทำไมผ่าตัดเองตัวเองไม่ได้อะเหมือนกันไหม
อืม
คล้ายๆกันนะเราเป็นหมอแท้ๆทำไมผ่าตัดตัวเองไม่ได้อะ
แล้วกลายว่าก็มีเริ่มพอทำอะไรคนติดตามเยอะคนรู้จักเยอะก็เลยมาหากันที่นี่ใช่ไหม
ถูกครับก็โทรมาสับมาหาคือผมจะ ไล่ท่านไปก็ไม่ได้จะให้ท่านสึกก็ไม่ได้นะผมบาปนะ
อ่า
เป็นต้นเหตุให้พระสึกบาปนะบาปเพราะท่านปฏิบัติอ่ะเหมือนกับว่าคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันเป็นเสมือนมารมารอย่างหนึ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยปฏิบัติไม่ได้ไปสู่นิพพานไม่ได้ถ้าเกิดผมช่วยขจัดมารตัวนี้ไปได้ผมก็ได้บุญไงแต่ถ้าเกิดผมบอกว่าเฮ้ยสึกก่อนเพื่อมารักษาเนี่ยผมบาปเลยเหี้ยเลยนะ
อ่า ไม่แล้วคนจะมองไหมบอกว่าทำไมมาอย่างนี้เราก็กลัวไหมว่ามันจะมีดราม่าหรือประเด็นว่าเอ๊ะพระมาแล้วมันจะเป็นประเด็นว่าไป ทำพิธีกับพระอะไร
อ๋อผมถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวถ้าเกิดผมกลัวผมจะไม่เปิดไงถูกไหมคนเราถ้าเกิดเจ๋งจริงแน่จริงไม่ต้องกลัวอะไร
มีเจตนา
เจตนาคือต้องการเลยเพื่อตีแผ่ สิ่งเหล่านี้ให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่จริงนะโดยการไลฟ์สดผ่านเพจของผมจริงๆ
อย่างพระที่มาสองวันก่อนนี่มาด้วยอาการอะไรล่ะ
โดนคุณไสยหมดเลยครับผม
อืมมีอาฝึกอยู่ใช่ไหม
ใช่รูปนี้รูปนี้จะโดนวิญญาณแฝง
เป็นยังไงเล่าให้ฟังได้ไหม
คือเขาจะมีวิญญาณแฝงอยู่เหมือนกับสิงสู่โดนการทำของใส่อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบผมไม่รู้ว่าจะเป็นฆราวาสหรือพระด้วยกันอะไรต่างๆนี่ผมไม่รู้แต่ก็อยู่กับท่านมานานแล้วคือท่านก็ไม่สามารถขจัดออกไปได้ก็ฝางการปฏิบัตินะจากคำบอกเล่าที่ท่านพูดนะอ่าก็ผมก็ขออนุญาตขออะไรต่างๆท่านก็เล่าให้ฟังว่ามันไม่ไหวแล้วมันปวดแล้วมันทรมานเหลือเกินมันนอนไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้
คือมีของเข้าตัวอยู่ใน
ถูกต้อง
มีผีไหมอยู่ในตัว
มีที่ออกมาก็คือผีที่มาด่าผมว่าไอ้หมอผีที่อะไรต่างๆที่มาด่าผมอะ
เป็นผีผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าในคลิป จำไม่ได้ว่าผีผู้หญิงน่าจะเป็นผู้ชายนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่าตัวหนึ่งใช่ไหม
เออ ตัวเดียวที่ไล่ออกเขาบอกโดนผูกมาอะไรมาไม่อยากทำพระหรอกเขาก็พูดนะยอมรับบอกว่าไม่อยากทำพระหรอกไม่อยากทำแต่ถูกใช้มา อืม
อ๋อ และกับคำคาถาล่ะครับมันคืออะไรฮะเวสสะ
เวสสะพุสะหัวใจท้าวเวสสุวรรณที่ขลังมาก เหมือนกับการไล่ผีถามว่าการไล่ผีอ่ะผีคนไทยไหม คนไทยเราไล่คนไล่คำว่าไปไหม แต่คาถาบาลีที่เราสวดกันมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าไล่ผีนะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตเรานะสภาวะจิตที่แข็งแกร่งที่สามารถทำให้ภูตผีปีศาจกลัวได้บารมีที่เราสร้างมาสะสมมาที่เราสามารถที่จะเหนือกว่าคนอื่นทั่วไปที่เรียกว่าอาจารย์เนี่ย
เนี่ยก็มันมาจากเวสสะนี่คือ
เวสสะพุสะไง
อืม
เวสสะพุสะคือคือต้องบอกก่อนว่าผม เริ่มจับยักษ์หรือว่าบูชายักษ์มาตั้งแต่องค์ท้าวเวสสุวรรณโนยังไม่ดังเลยนะตั้งแต่ประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยใช่ไหมทุกคนก็จะไปบูชาเนี่ยยักษ์จะมาดังปีนี้
อืม
เวสสะพุสะผมใช้มานานแล้วคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคือการระลึกถึงท่านเพื่อขอบารมีท่านเนี่ยในการไล่ภูตผีปีศาจที่มาทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าพวกคนที่เดือดร้อน
คำความหมายคือเรียกท้าวเวสสุวรรณป่ะฮะหรือ
ก็ระลึกถึงท่านขอบารมีท่านเวสสะพุสะหรือว่าสักคทาวุธทางหัวใจอาวุธของท่านอะไรต่าง
อืม อันนี้ก็คือจากค่ารักษาค่ารักษาก็คือไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็ผมว่า พระมาเลยฟรีๆเลยผมให้ลูกศิษย์ผมกลับด้วยคือนิมนต์ท่านกลับแบบสบายด้วยเพราะท่านมารถเมล์อ่ะผมก็บอกเฮ้ยลูกศิษย์ใครอยู่ศรีเกตไปส่งท่านอ่าท่านก็
ชาวบ้าน เออ
ได้ไป
และค่าใช้จ่ายบางคนบอกว่าแล้วค่าใช้จ่ายค่าสร้างสำนักหรือค่ากินอยู่เรา
ถ้ากินอยู่ยังไงหมายถึงว่าอะไรนะมีโรงทานเนี่ยที่นี่จะมีโรงมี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 น้องนัทอ่ะซึ่งเป็นเจ้าแม่โรงทานอยู่ที่นี่อยู่แล้วกินฟรี
แล้วค่าใช้ เออแล้วคือตัวพี่ค่าใช้จ่ายที่ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเราจะ
เขาก็กินฟรี เขาใช้จ่ายแต่ว่าก็แล้วแต่ศรัทธายี่ห้าตังค์ขึ้นไปอ่ะบางคนก็ใส่มายี่สิบร้อยหนึ่งอะไรต่างก็เป็นค่าน้ำค่าไฟ
อืมแต่เราไม่ได้เรียก
เพราะผมไม่ได้เรียกร้องไม่ได้เรียกนี่ผมไม่ได้เรียกอะไรข้าวสารที่ ได้มาก็ไปแจกชาวบ้านเขาต่อบุญเพิ่มบารมี
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอกระแสเราเคลียร์ใจต่างๆเพจมันเริ่มแบบว่าบางเพจหรือบาง อะไรเงี้ยเอาไปแชร์ต่อไม่เข้าใจเจตนาหรือหาว่าเรา
ก็ก็มันมีสองมุมอยู่แล้วมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเราแคร์คนที่รักเราดีกว่าเราแคร์คนที่ชอบเราดีกว่าเราสร้างมาตรฐานตัวเองเราสร้างมาตรฐานตัวเองเนี่ยให้มันเหมือนเดิมแล้วให้มันดีกว่าเดิมอย่าเอาความโลภและเงินตาหรือกิเลสเข้ามาครอบงำเราดีกว่าผมเลยไม่สนใจอะไรไง
อืมก็คือไม่ได้กังวลหรือไม่ได้
ไม่ได้กังวลเลยอ่ะ
ทำต่อ
คือคือตั้งแต่ผมลาออกมาแล้วผมไม่ได้กังวลอะไรแล้วอ่ะคือใครจะมองผมเหี้ยผมเชื่อผมชั่วร้ายอะไรต่างๆช่างมันผมเป็นอะไรผมรู้ตัวผมดีถูกไหมสุดท้ายเนี่ยผมตายหาไปเนี่ยผมตกนรกก็ตัวผมผมขึ้นสวรรค์ก็ตัวผมไม่มีใครรู้เพราะผมรู้ตัวดีที่สุดว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ผมเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ของนี้มันอยู่ที่ความเชื่อไหมอยากให้มองเปิดใจว่าพระพระเขาเชื่อแบบนี้แล้วเขาคิดว่าเขาหาย
ใช่
อ่า
ถูกต้องเขาเชื่อถามว่าผมอาจจะเป็นที่พึ่งก็ได้คือถ้าเขาจะมองว่าผมเป็นที่พึ่งก็ได้โอเคผมก็ยินดีที่ว่าผมเป็นที่พึ่งของคนอื่นที่พึ่งของคนทุกข์ถูกไหมอาจจะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมันจิตวิทยาหรือเปล่าผมก็ยินดีจะเป็นจิตวิทยาที่พึ่งของคนทุกข์แล้วกันดีกว่าที่ว่าผมไปเอาเงินเอาทองเขาอะผมไปทำร้ายเขาไปเรียกร้องเขาไปซ้ำเติมเขาอันนี้ไม่ใช่อาจารย์แล้วนี่คือเปรตแล้ว
อย่างสุดท้ายแล้วอย่างตอนนั้นที่อ่ารักษาพระรูปล่าสุดอะนะ
ใช่
มีอะไรเอาไปจิ้มศีรษะไปจิ้ม
เป็นมีดเป็นมีดอาคมของผมอยู่แล้ว
เป็นมีดหมอปกติใช่ไหม
ใช่ ใช่ปกติอยู่แล้วไม่ได้จิ้มหรอกก็แบบธรรมดาหมายถึงว่าก็แตะแหละเอาง่ายแตะก็จิ้มแหละมันคือขออนุญาตเกินการรักษานะครับขออนุญาตนะนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะตีท่านได้อะไรได้ก็ได้รับอนุญาตแล้ว
ปกติต้องตีไหมเวลาไล่ผีออกหรือว่า
ตีตีต้องตีเพราะบางทีมันซ่อนอยู่ตามลำไส้ที่รับอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเคาะออกไปเคาะนะเรียกว่าการเคาะ ใช่แต่พระสงฆ์นี่ไม่ใช่คือการจิ้มออกเพราะจะต้องรักษาให้ซอฟลงให้ภาพแบบ ไม่ดูน่าเกลียดอ่ะ
หนักๆปกติก็คือมีแค่ตีอย่างเดียว
ก็มีหลายๆอย่างบางทีก็ใช้ไฟในการเผาบ้างอะไรบ้างใช่เทียนที่เคยทำประมาณนั้นใช่
เทียนที่เคยทำมัน แต่ละมันมีวิธีไหมว่าตัวอย่างนี้ต้องทำ
ใช่ใช่มันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลบางทีหนัก บางทีเบาบางทีเป็นผีเข้าบางทีเป็นคุณไสยบางทีบ้ามาก็มีเสพยาหลอนหลายแบบมาก
มีมีไล่ไหมลำดับว่าตอนแรกมันต้อง พูดก่อนหรือไล่
คือถูกต้องต้องคุยก่อนคือเป็นการเจรจาก่อนสไตล์การไล่ผีผมเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะไม่เป็นตัวคนที่มานั่งแล้ว มากันดีๆอยู่สักพักหนึ่งปั๊บวิญญาณมาคุยแล้วถ้าดูในเพจนะมาคุยมาตอบโต้แล้วมึงจะยอมไม่ยอมมีสองทางให้เลือกคือมึงจะสู้หรือมึงจะยอม บางตัวก็ยอมไปเลยก็พึบไปเลยแต่บางตัวก็อาจจะสู้เนื่องจากอาจจะโดนใช้มาอะไรมาว่านไปก็ต้องมีการสู้นิดนึง
ไล่ลำดับยังไงฮะพูดไม่ไม่รู้เรื่องแล้วมันต่อไปต้องเป็นอะไรเป็นมีดหมอจิ้ม
คือก็อาจจะดูเป็นมีดหมอค่อยๆแตะแตะแตะจิ้มอะไรต่างๆนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ก็ ก็ต้องใช้มีดหมอ
ขั้นแล้วขั้นต่อไปถึงจะเป็น
ก็จบแล้วคือส่วนใหญ่ก็มีดหมออ่ะก็จบแล้วมันก็จะออกออกเอ่ยปากยอม
นะ
ยอมเสร็จปั๊บก็ส่ง มึงจะไปไหนเราจะกลับไปหานายมึงไหมหรือว่ามึงจะไปสู่ที่ชอบที่ชอบของมึงก็คือการคุยมากกว่า
จะจบแค่นี้เลยเหรอไม่มีแบบไม่ยอมไหมถึงขั้นต้องใช้เทียนแล้วก็
มี ไม่ยอมก็มีเยอะแยะแล้วแต่ความหนักความคือแล้วแต่ราคาที่คนว่าจ้างดีกว่า บางคนตามงานไปจ้างหมอผีแพงๆหวังชีวิตเพื่อหวังสมทรัพย์สมบัติมรดกเป็นร้อยล้านพันล้านก็มีร้อยล้านพันล้านมาปั๊บเนี่ยคือฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายอ่ะ เข้าใจคำว่าฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายถูกไหม เอ้าไสยศาสตร์ไม่มีจริงเอ้ยกูไม่ติดคุกแต่ใช้ทางนี้ฆ่าคนน่ะ จ้างมาแพงมากเขาก็ตามงาน ต้องตายนะเพื่อได้ผลประโยชน์ต้องเจ๊งนะโรงงานนี้ต้องพังพินาศนะต้องทลายนะ คนแม่งไม่รู้เฮ้ยไม่เป็นไม่ไม่มีจริงหรอกแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ผิดกฎหมายอ่ะทำไมจับมือใครดมไม่ได้
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่โจมตีพระไหมครับเวลา
ก็อย่าด่าพระมาด่าผมดีกว่านะเอาง่ายๆเลยนะคือผมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแล้วกันผมคืออาจารย์ที่ เปิดรักษาทางนี้นะถ้ามีอะไรนักบวชถ้าเกิดท่านไหวท่านคงแบบ ไม่มาหาผมหรอก นะท่านคงที่สุดของที่สุดแล้วอ่ะท่านถึงมาหาผม ถ้าเกิดจะว่าจะด่าด่าผมแล้วกันด่าฆราวาสไอ้บ้าคนนี้แล้วกันอาจารย์บ้าคนนี้ด่าผมคนเดียวนะอย่าด่าลูกศิษย์ผมอย่าด่าพระสงฆ์นะมันจะบาปนะครับด่าผมนี่นะแค่นั้นแหละ
ครับก็ครับ อันนี้ผม จะไล่มันมีไหมกำลังทำข้อมูลว่าเวลาไล่อย่างเงี้ยมันมีไหมว่ามันลำดับว่าพอพูดพูดแล้วเป็นมีดมีดไม่รู้เรื่องก็ต้องเอาน้ำตาเทียนหรืออะไรเงี้ยมันไล่ลำดับยังไง
คือมันแล้วแต่คือมันแล้วแต่เคสนะครับคือมันบอกไม่ได้บางทีมันก็เบาอ่ะแค่ไม่ต้องใช้อะไรมากมายอ่ะ
อืม
เออบางทีปั๊บมันดื้อปั๊บก็มีดเล่มเล็กอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยกระบองเงี้ยค่อยๆเคาะเบาๆเนี่ยเอาท้องมาเนี่ยนะก็ค่อยๆเคาะเบาๆตีเนี่ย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 อย่างเงี้ยตีมันออกแต่ถ้าเกิดมันมีสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเจ็บมากทรมาน
อืม
จะร้องออกมา เออยอมไหมถ้าเกิดไม่ยอมไม่ยอมก็ไอ้นี่แต่โอ้ยอมแล้วยอมแล้วก็โอเคก็ส่งเข้าไป
แต่มันก็หนักอยู่นะ
นักก็แล้วแต่ตาม step แต่มันมีวิธีการเคาะไง ใช่ป่ะล่ะ มันไม่ได้ฟาดปับปับก็ตายดิใช่ไหม
ไม่เพราะเดี๋ยวเขาจะถามเนี่ยเห็นแน่ว่าไอ้ น้ำตาเทียนเนี่ยมันขั้นหนักกว่าอันไหนหรืออะไรเงี้ยเขาจะไล่ลำดับได้ไหมอ่ะ
หมอถามว่าน้ำตาเทียน คือมันแล้วแต่เคสมากกว่าผมว่านะมันตอบไม่ได้เลยอ่ะคือเหมือนกับปัญหาเฉพาะหน้ามาเนี่ยคือเราต้องแก้ด้วยประสบการณ์แล้วก็ภาวะตรงนั้นว่าเฮ้ยต้องทำแบบไหนต้องอย่างไร หนักมากปานกลางอะไรต่างๆนะ
ถ้าหนักสุดนี่ต้อง ใช้อะไรบ้าง
หนักสุดเหรอ หนักสุดนี่คือเวรกรรมอะ ถึงขั้นไปยุ่งไม่ได้ต้องยอมเขาอะ สรุปคือเจ้ากรรมนายเวรนั่นคือหนักสุด
แต่ส่วนใหญ่ พวกเทียนหรือกระบองเนี่ยก็จะเบากว่ามีดหมอไหม
ถามว่าเทียนกับกระบองเบากว่ามีดเบากว่ามีดหมอไหม มันแล้วแต่เคสจริงๆนะมันแล้วแต่เคสจริงๆกับผม
ลองลองเทียบดูอะไรเงี้ยเพราะว่า
คือมีดหมอมันก็จะเล่มเล็กแต่ผมไม่ได้หยิบมาไม่รู้จะพูดถึงมีดหมอไงแต่เล่มเล็กๆของผมนะมันจะไม่ใหญ่ก็ไม่หนักเท่าไหร่แต่เมื่อเวลามันหนักปั๊บเนี่ยก็อาจจะเป็นคาถาวุธเล่มเนี้ยถ้าเกิดหนักก็อาจจะเป็นคาถาวุธเล่มเนี้ยที่ผมสร้างเนี่ยเนี่ยเป็นคาถาวุธของท้าวเวสเนี่ยก็อาจจะเป็นเล่มเนี้ยถ้าเกิดหนักสุดก็จะใช้เล่มเนี้ย จับดูก็จะใช้เล่มเนี้ย
โอ้หนักเหมือนกัน
<laughs> ถ้าหนักสุดก็จะเป็นเล่มนี้ก็จะเป็นคาถาเฉพาะของสำนัก
แต่สักสอง โลกว่า
อืมคาถาวุธเทวาเนี่ยนะจตุมหาราชิกาท้าวเวสสุวรรณท้าววิตุโขอะไรต่างๆเนี่ยคือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ย นะที่ผมสร้างเองนะนี่ผมสร้างเองนะที่เอาไว้ใช้ถ้าเกิดหนักสุดนะก็จะใช้เป็นคาถาวุธ
อ๋อ อ๋อเป็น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 เขาเรียกคาถา
ใช่เป็นคาถาวุธเนี่ยนะที่ไว้ใช้ไล่
เรียกว่าอะไรอัน
เป็นคาถาวุธจตุโลกบาลทั้งสี่จะเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีทั้งหมดสี่หน้าเนี่ยที่ผมสร้างเองสำนักผมสร้างเองไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาผมเนี่ยไว้ไล่ผีทั้งคนต่างประเทศหรือว่าคนไทยท่านก็บูชาไปประมาณนี้อันนี้จะเป็นชั้นเนี้ยแล้วก็มีขนาดให้คอเนี่ยผมจะใช้อันนี้ถ้าเกิดหนักสุดนะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดแบบเบาๆก็มีเล่มเล็กถ้าปานกลางก็เป็นกระบองไม้เมื่อกี้นะนะ
เคยเห็นเอาขวดพลาสติกไหมหรือว่าเป็น
คือเอาใช้ขวดพลาสติกคือแรกๆมันก็เป็นขวดพลาสติกอะนะเออทีนี้แบบ ขวดพลาสติกมันใช้เวลานานอะใช่ไหมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเสาร์นี้ว่าจะเปลี่ยนเป็นขวดพลาสติกบ้างลองระลึกความหลังเดี๋ยวไล่ให้ดู
อย่างอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไร
ท้าวเวสสุวรรณโนครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ใช่
ก็คือท้าวเวสสุวรรณถูกไหมครับ
ถูกก็ท้าวเวสสุวรรณแหละ เฟี้ยวไหมหล่อไหม
อืมเพราะว่าไม่เคยเห็น
ใช่
แบบนี้
เอาง่ายๆว่าในโลกใบนี้มีใครเคยเห็นท้าวเวสบ้างไงมีใครเคยคุยท่านบ้างไง แล้วรู้ไหมว่าท่านหน้าตาเป็นแบบไหนถูกไม่มีใครรู้หรอกมันเกิดจากอะไรจากมนุษย์เราเนี่ยแหละ แล้วแต่ว่าจะฝันจะเห็นยักษ์ตนใดตนไหนก็บอกว่าเป็นท้าวเวสแต่จริงๆแล้วยักษ์มีเยอะมากมายยักษ์ไม่ได้มีแค่ตนเดียวคือท้าวเวสแต่ยักษ์มีเยอะมากมากด้วย
แต่เราไม่ได้รับดูดวงนะเราแก้
ไม่ดูผมไม่ดูผมไม่ดูดวง ไม่อยากไปรู้เรื่องดวงใครเลย
แต่เราดูได้ใช่ไหม
ผมไม่ดูอ่ะคือเรารู้เราก็ได้แค่รู้อ่ะแต่เราไม่ต้องคือเราไม่จำเป็นต้องไปทักหรือไปบอกใครอ่ะเดี๋ยวกรรมเขาจะมาติดกับเราไงของพวกนี้นะ
ก็คือจะแก้คุณไสยแล้วก
แก้คุณไถล็งเสน่ห์เมตตาเสริมเสน่ห์โชคลาภอะไรต่างๆนะเออขายที่ดินทำคนทำแท้งมาอะไรต่างๆก็เรียกวิญญาณเด็กมาอะไรมาเนี้ย เกี่ยวกับวิญญาณนะเกี่ยวกับเสริมเสน่ห์เนี่ยผมก็เสน่ห์ก็ดัง
เสริมเสน่ห์กลัวไหมมันจะเป็นปัญหาว่าบางทีชู้มาหลอกเราอ่ะจะทำ
ก็ไม่รู้ผมผมคือถ้าเกิดเป็นเรื่องเอาผัวเก่าอะไรต่างๆเนี่ยผมผมไม่คือเสน่ห์คือให้คนมีเสน่ห์เมตตาไปเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยเออเป็นเมตตาต่อผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนี้
ไหม อ่า ให้คนเอ็นดูไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผูกหุ่นผูกอะไรไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
ไม่ทำไอ้ผูกหุ่นมัดหุ่นอะไรผมบอกมึงหาผัวใหม่เลยถ้าผัวมีชู้เนี่ย ไปหาเมียใหม่ถ้าเมียมึงทิ้งเนี่ยแต่ถ้าเกิดอยากให้ตัวเองมีเสน่ห์เข้ามาเสริมให้หน้าที่การงานเป็นเซลล์เป็นอะไรต่างๆเจรจาแล้วเขารักเราเอ็นดูเราเนี่ยโอเค ช่วย
ครับโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากเลย
นะ ครับผมโอเคครับครับโอเคครับสวัสดีครับผมขอบคุณมาก
อิ่มใจ มากับลม
ไม่เป็นไรหรอกมากับฝนเลย มีอะไรก็เข้ามาสงสัยอะไรเข้ามาได้เลยนะ
แป๊บเดียวคนดูคนดูพันกว่าเมื่อกี้
ยินดีต้อนรับ อ๋อได้โอเคคนดูกันนะขอบคุณมากเลยนะอมรินทร์นะ
ติดตามอมรินทร์ด้วยนะครับ
ครับผมติดตามอมรินทร์แล้วกันนะครับนะอ่ามีอะไรก็เข้ามาแล้วกันนะขอบคุณอมรินทร์นะ เป็นช่องดีครับมาเองเลยไม่คือไม่เอาข่าวคนอื่นไปอ่ะดีผมชอบนะ มาสัมภาษณ์เองเลยมาบ่อยๆนะโอเคครับผม